ไม้พิการคือมันเกิดการ
อ๋อ
mutation คือ มันผิดรูปร่างของปกติ
ผิด อืม มันเหมือน
ใช่คือปกติรูปร่างเขาจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือผิดรูปร่างไปกดผิดปกติของเขา แล้วไม้ผิดรูปร่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาชอบนักสะสมเขาจะชอบเก็บไม้ที่มีฟอร์มที่แปลก ใช่มันก็จะมีราคาที่สูงกว่าไม้ฟอร์มปกติ
อืม อืม
คือฟอร์มปกติของเขาเนี่ยเป็นประมาณนี้ แต่ว่าอันเนี้ยคือผิดปกติ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม
อืม ผิดปกตินี่มันเกิดจากความผิดปกติของมันจริง ๆ หรือว่ามันเป็นสายพันธุ์อ๋อ
ซึ่งไม้ลายหนามเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดเนี่ยต่ำกว่า ราคามันเลยสูงกว่า
อ๋อ
ใช่
สูงสุดเท่าไหร่ได้ไอ้ตัวต้นหนอนนี้
ปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาให้เป็นไร้หนาม
อืม
แล้วก็ให้มีสีสันเข้ามา เพราะว่าปกติมันจะมีแค่เขียว
อ๋อค่ะ
ใช่
จะมีแค่เขียว เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย เลี้ยงกี่คนได้อะเนาะ ไม่ค่อยมี
มีนะครับ แต่ว่าน้อย ใช่ มีแต่น้อย แล้วก็ส่วนมากจะเป็นไม้แบบไม้แบบทั่วไป ไม้แคคตัสทั่วไปที่เขาเลี้ยงตามแบบ
อืม
ต้นละยี่สิบสามสิบบาทที่เขาเลี้ยงไว้ตกแต่งบ้านอะไรประมาณนั้น แต่ว่าในในส่วนของผมเนี่ยเป็นไม้ที่สำหรับนักสะสมที่เอาไปประกวด เพราะว่ามันจะมีการประกวดไม้ ใช่มีการไปประกวด
อืม มีสองหัว
มีสองหัวครับ
อันนี้แพงอีกใช่ไหมคะ
ต้นนี้ห้าพัน
อืมไหนยกดูสิคะ มันเป็นยังไงคะตัวนี้
ต้นนี้มีลักษณะสองหัวนะครับผม นี่คือเป็นฟอร์มแฝด มันจะมีสองหัว
อ่า
เขาเรียกว่า twin หรือ multi-head นะ มีสองหัว แล้วก็เป็นลายเขาเรียกว่าลาย invert นะครับผม เป็นลายแบบนี้
อันนี้ต้นเท่าไหร่คะอันนี้
ต้นนี้ห้าพันเขาจะออกหน่อลักษณะมันแม่
อ๋อ
เราสามารถเอาหน่อของเขาเนี่ย เห็นไหมครับ หน่อเขาเนี่ยเราสามารถไปต่อยอดได้ หน่อเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เวลาโต
อืม ค่ะ
ใช่ เอาหน่อไปต่อยอดได้ เอาไปขายต่อได้ เอาไปชำต่อได้
ค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นไม้แบบเลี้ยงเล่นๆ
เอาอันนี้เลี้ยงเล่นๆ
ใช่ครับ เลี้ยงไว้ดู พวกนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนกระถางหมดแล้ว
อ๋อ
อันนี้ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว ปกติสีเขาจะเขียว
ค่ะ
ใช่
ต้องเปลี่ยนกระถาง
ใช่ต้องเปลี่ยนกระถาง ถ้าไม้ที่มีสุขภาพดีก็จะเป็นโซนไม้ที่เปลี่ยนกระถางแล้วแต่ทุเรียนเขาเรียกว่าไม้อวบน้ำครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ บางคนเขามาดูเขาจะว่าของปลอมหรือเปล่า มันของปลอมมาก
ขนาดพลาสติก
สีชมพูน่ารักเขาจะพวกนี้เขาจะออกดอกตอนหน้าหนาว
อ๋อ
ใช่ เขาจะชอบหน้าหนาว จะออกดอกตอนหน้าหนาว
ค่ะ
มันก็จะมีฟอร์มที่แปลกเหมือนกันฝั่งนู้น
เออ
ใช่ก็จะราคาจะสูงขึ้นอีก
ทำไมมันเป็นแบบนั้นไม่เหมือนคนอื่น
นี่ ดอทฟู
หึ
เขาเรียกว่าดอทฟูคือขนเขาเนี่ยฟู แล้ว
อ๋อ
ขนยังไม่ได้แปลง ถ้าแปลงมันก็จะฟู ฟูฟ่อง ใช่
ว้ายอืม สามหัว
ใช่ครับ เราพัฒนาจากไม้พวกนี้ครับ คือไม้พวกนี้เนี่ย ความพิเศษของมันคือต้องไร้หนาม
อ่า
ไร้หนาม แล้วก็ความถี่ของชั้นของบั้ง แล้วก็ทรงที่มันแป้น ราคาก็จะสูงครับผมเราพัฒนามาจากเจนพ่อแม่เขามา
อืม พัฒนาเองใช่ไหมคะ
พัฒนาเองครับ
พัฒนาแบบไหนอะคะ
ก็คือเวลามันมีออกดอก
อ๋อ
เวลา